ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับกดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะ ผมขอแนะนำเลยนะครับ กดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับทุกคนรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
สโมกบัคร้านค้าบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตันใน map Blox Fruits และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และจำหน่ายไก่ตันราคาถูกอีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star Anime Dimension และมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกมากมาย สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผมทอมมี่จังนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนทางฝรั่งนะครับ ได้ทำการอัพคลิปรัวๆเลยนะครับ แล้วผมได้ทำการไปศึกษามาเนาะก็คือ เขาบอกว่าสัตว์ยักษ์หรือว่าแมวยักษ์ตัวอื่นที่ผ่านมารวมรวมถึงสัตว์ยักษ์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ มันไม่จำเป็นสำหรับอัปเดต Anniversary หรือว่า Hardcore อัปเดตนี้แล้ว มันจะจริงหรือเปล่านะครับทุกคน ก็คือสัตว์ยักษ์พวกนี้เนาะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีเนาะว่ามันหาจากยังไงอ่าบอกเลยก็ได้สัตว์ยักษ์พวกนี้นะครับหาจากทุกตู้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโลกแรกนะครับโลก Spawn World นะครับหรือว่าแฟนตาซี <laughs> แฟนตาซีหรือว่าอ่า Dark เอ่อ Tech Tech World นะครับทุกคนอะไรของเราวะเนี่ยทุกคน Axolotl Ocean นะครับหรือว่า Pixel World หาได้ทุกโลกเลยนะครับทุกคนใช่สัตว์ยักษ์พวกนี้นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นอยู่นะครับทุกคนใช่ไหมถ้ามันไม่จำเป็นเพราะว่าบางคนก็ซื้อมาไงซื้อด้วยโค้ดเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นก็จบเลยนะครับทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นอยู่นะสัตว์ยักษ์อะ exclusive อะเนาะเออมันน่าจะจำเป็นอยู่นะแล้วก็คือผมก็ได้ทำการบอกไปในคลิปด้วยแหละเนาะคลิปที่ผ่านมาแหละบอกว่าสัตว์ยักษ์พวกนี้ไม่น่ามันไม่น่าจะจำเป็นแล้วแต่ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นอยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนมันยังมีตู้อัปเกรดที่เรายังไม่เห็นตอนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือตู้ Hardcore นะผมคิดว่าตู้ Hardcore นะครับจะเอาพวกสัตว์เลี้ยง Exclusive ไปรวมกันหรือเปล่าแล้วกลายเป็น Hardcore Pet อะไรแบบเนี้ยว่าป่ะหรือว่าเอาตัว Dark Matter ที่ผสมกันไปไปรวมกันหรือว่ายังไงอันนี้เราก็ยังไม่ได้รู้เรายังไม่รู้เลยเนาะทุกคนใช่ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมคิดว่าการปรับ rate drop เนี่ยน่าจะ rate drop ยากมากๆเลยนะเพราะว่าผมสุ่มไข่ประมาณวันหนึ่งไม่ออกเลยสักตัวทุกคนมันไม่ออกเลยนะสัตว์ยักษ์ตอนเนี้ยแต่ว่าแต่ก่อนออกรัวๆนะแต่ตอนนี้ไม่ออกแล้วอะงงเหมือนกันนะครับทุกคนใช่ประมาณนี้แหละผมคิดว่านะ คือผมแนะนำให้ทุกคนเก็บสัตว์ยักษ์ไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งขายนะ เพราะตอนอัปเดตมันจำเป็นแน่นอนเชื่อผม อย่าเพิ่งขายนะครับทุกคน ผมก็มาบอกเท่านี้เนาะเผื่อแบบบางคนมาถาม อันนี้หลายๆคนก็ถามในคอมเมนต์ผมอยู่เหมือนกันนะ บอกว่า เอ่อ ถ้าอัปเดตแล้ว แมวยักษ์จะใช้ไม่ได้หรอ สัตว์ยักษ์จะใช้ไม่ได้หรอ ไม่จำเป็นหรอ เออ บางคนก็บอกว่าถ้าสัตว์ยักษ์ไม่จำเป็นเอามาให้ผมก็ได้นะ ผมจะเอาไปขายอะไรแบบนี้ทุกคน เออ มีหลายๆคอมเมนต์มากเลยเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละ คลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใช่ แล้วมาบอกเรื่องดราม่าวันนี้เฉยๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอคลิป ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย อะไรของผมวะเนี่ย พูดติดๆขัดๆ